ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review วันนี้เราไม่ได้พาคุณมาดูรถยนต์ แต่จะพาคุณพบกับสิ่งที่ล้ำสมัยยิ่งกว่านั้น นี่คือ Everglide Night Rail Train สองพันยี่สิบหก รถไฟนอนลอยฟ้าสุดหรูที่จะพลิกโฉมการเดินทางกลางคืนในประเทศไทยอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักเทคโนโลยี คอรถไฟหรือผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวที่แตกต่าง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับประสบการณ์ระดับ ห้า ดาว ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับระบบรถไฟมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคหัวรถจักรไอน้ำจนถึงรถไฟความเร็วสูงในยุค สองพันยี่สิบ เอส แต่ไม่มีอะไรจะเทียบได้กับการพัฒนาก้าวกระโดดของ Everglide รถไฟที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะแต่มันคือประสบการณ์แห่งการเดินทาง เริ่มจากภายนอกของรถไฟ Everglide คุณจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจตั้งแต่แรกเห็น ตัวรถมีดีไซน์ที่ลู่ลมล้ำยุคผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยเสริมคาร์บอนไฟเบอร์ แข็งแรงน้ำหนักเบาและให้รูปลักษณ์ที่ทันสมัยสีภายนอกเป็นสีน้ำเงินเข้มเมทัลลิกที่เปล่งประกายเมื่อกระทบแสง ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือแสงไฟจากสถานี เส้นขอบตัวรถประดับด้วยแถบไฟเลดที่ส่องสว่างในเวลากลางคืนทำให้รถไฟดูเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในจักรวาล และนี่คือที่มาของชื่อ Everglide หัวขบวนออกแบบอย่างมีศิลป์และวิศวกรรม คานหน้าเป็นรูปตัว วี เพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้รถไฟเคลื่อนที่อย่างเงียบและเร็ว ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ระบบรางแม่เหล็กช่วยยกตัวเล็กน้อย ลดแรงเสียดทานจากรางแบบดั้งเดิม ทำให้รู้สึกเหมือนรถไฟกำลังลอยตัวอยู่จริงๆ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ตัวรถคุณจะลืมไปเลยว่าคุณอยู่บนรถไฟ ประตูเลื่อนเปิดอย่างเงียบสนิท เปิดสู่พื้นที่ต้อนรับที่อบอุ่น มีแสงสว่างนุ่มนวลเสียงเพลงบรรเลงเบาๆ และเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับเหมือนกับคุณกำลังเช็คอินที่โรงแรมระดับ ห้า ดาว มาดูกันที่ภายในตัวรถซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดของ Everglide แบ่งออกเป็น สาม ระดับหลักๆ ได้แก่ Economy Plus Executive Class และ Royal Suite Class เริ่มจาก Economy Plus ซึ่งไม่ได้ธรรมดาอย่างที่ชื่อบอกเลยครับ คุณจะได้รับพื้นที่ส่วนตัวแบบแคปซูล มีเตียงนอน memory foam ปรับเอนได้ตามสบายไฟอ่านหนังสือส่วนตัว เครื่องปรับอุณหภูมิในห้องระบบชาร์จไร้สาย และหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วสำหรับความบันเทิงมีประตูเลื่อนอัตโนมัติและระบบเก็บเสียง ช่วยให้คุณหลับสบายตลอดคืน ถัดมาคือ Executive Class ที่หรูหรายิ่งขึ้นเหมือนกับห้องส่วนตัวในโรงแรมบูติก มีเตียง queen size พร้อมชุดเครื่องนอนผ้าฝ้ายไผ่โต๊ะทำงานขนาดเล็กหน้าต่างอัจฉริยะที่มองเห็นวิวภายนอกได้เต็มที่ ผนังห้องบุด้วยผ้าไหมไทยผสมลวดลายเรขาคณิตสมัยใหม่ สร้างบรรยากาศสงบหรูหรา และสุดยอดของที่สุด Royal Suite Class สำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวระดับสูงสุด ภายในมีเตียง king size พื้นที่กว้างขวางพร้อมระบบปรับแสงตามอารมณ์หน้าต่างปรับโปร่งหรือทึบได้ตามต้องการ ห้องน้ำส่วนตัวพร้อมฝักบัว rain shower พื้นห้องอุ่นและระบบกลิ่นบำบัดเหมือนมีสปาเคลื่อนที่ส่วนตัวอยู่บนราง นอกจากห้องพักยังมีพื้นที่ส่วนกลางที่หรูหราไม่แพ้กัน เช่นห้องสกายลาวที่อยู่ในโบกี้กระจกโดมมองเห็นวิวพาโนรามาตลอดทางพร้อมโซฟาหนังแท้และเคาน์เตอร์กาแฟที่ให้บริการทั้งค็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์และของว่างคุณภาพ ติดกันคือห้องอาหาร Midnight Dine ที่ตกแต่งแบบยุโรปคลาสสิกมีโคมไฟทองเหลืองโต๊ะผ้าขาวอาหารระดับเชฟมิชลินทั้งอาหารไทยฟิวชั่นและอาหารนานาชาติ เช่นริซอตโต้ต้มยำมัสมั่นวากิวและชีสเค้กใบเตยวีแกน ด้านสมรรถนะ เอฟ ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับระบบรางแม่เหล็ก ทำให้รถไฟวิ่งเงียบและประหยัดพลังงาน ระบบเบรกฟื้นฟูพลังงานช่วยนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ระหว่างชะลอความเร็ว ระบบ เอ ไอ ยังสามารถปรับเส้นทางให้เหมาะสม ลดเสียงลดการสั่นไหวให้ผู้โดยสารนอนหลับอย่างสบายตลอดคืน การเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงเชียงใหม่ใช้เวลาเพียง หก ชั่วโมงเร็วกว่ารถไฟนอนแบบเก่าเกือบครึ่งหนึ่ง โดยจอดตามสถานีหลักเช่นอยุธยาพิษณุโลกลำปาง และเปิดให้ผู้โดยสารบางประเภทลงไปสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นเล็กน้อยก่อนกลับขึ้นขบวน การเชื่อมต่อก็ทันสมัยสุดๆ อินเทอร์เน็ตดาวเทียมความเร็วสูงมีให้บริการทุกห้อง มีแอปพลิเคชันที่สามารถควบคุมไฟ อุณหภูมิสั่งอาหารจองเล้าหรือดูข้อมูลสถานที่ที่รถไฟวิ่งผ่านแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วย เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มระบบเบรก สาม ชั้นเซ็นเซอร์ตรวจจับควันและไฟระบบกรองอากาศ ยู วี และระบบกันสั่นสะเทือนขั้นสูง พร้อมระบบหนีภัยในกรณีฉุกเฉินที่สามารถนำผู้โดยสารออกจากตัวรถได้อย่างปลอดภัย แล้วราคาล่ะ คุ้มไหม Economy Plus ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเหมาะกับผู้ที่อยากสัมผัสความหรูในราคาประหยัด Executive Class อยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย บาท ส่วน Royal Suite อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อเที่ยวอาจดูสูงแต่เมื่อเทียบกับโรงแรมระดับ ห้า ดาวพร้อมวิวเคลื่อนไหวใต้แสงดาว นี่คือความคุ้มค่าอย่างแท้จริง หลายคนอาจมองว่าการขึ้นรถไฟราคาหลักหมื่นเป็นเรื่องเกินความจำเป็น แต่ เอฟ ไม่ได้ตั้งใจเป็นแค่รถไฟ มันคือ จุดหมายปลายทางสำหรับคู่รักนักธุรกิจหรือใครก็ตามที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เหมือนใคร เสียงตอบรับจากผู้โดยสารกลุ่มแรกดีเยี่ยม คำว่า เหมือนฝัน มหัศจรรย์ เกินความคาดหมาย ปรากฏในรีวิวบ่อยครั้งมีคนหนึ่งที่พักใน Royal Suite บอกว่า เหมือนเดินทางอยู่ในความฝันที่ไม่อยากตื่น เอฟ Night Rail Train สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีการเดินทาง แต่มันกำลังเปลี่ยนมาตรฐานของสิ่งที่การเดินทางควรเป็น นั่นคือสงบประหยัดพลังงาน ล้ำสมัยและน่าจดจำ หากคุณกำลังวางแผนเที่ยวทั่วไทยในปี สองพันยี่สิบหก หรือหลังจากนั้นลองข้ามการขึ้นรถบัสหรือเครื่องบินดู แล้วจอง เอฟ สักคืนปล่อยให้ท้องฟ้าและดวงดาวพาคุณไปในค่ำคืนที่แสนโรแมนติก ขอบคุณที่รับชม SR Car Review เราจะยังคงพาคุณไปรู้จักสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะวิ่งบนล้อ หรือแล่นลอยอยู่บนรางไฟฟ้าแล้วพบกันใหม่ในการรีวิวหน้าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและฝันดีครับ